เรียนเชิญคุณครูทั้งสองท่านเลยนะครับครูเอกและครูมินะครับ ครูฝึกสอนการแสดงของปีนี้นะครับ
นะ โอเคครับบอกพี่เลย
เชิญพี่ลบตัวแทนจากฝ่ายเสียงนะครับมาทำพิธีครอบครูนะครับเชิญพี่ลบเลยนะครับ
ขออนุญาตนะครับคุณย่า ขออยู่มุมนี้นะครับ
เดี๋ยวส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นการอวยพร จากพ่อครูแม่ครูในภาพรวมทีเดียวนะครับ เพื่อเป็นการกระชับเวลาของเราแล้วก็นอกเวลาใครอยากขอพรพ่อนะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากเสร็จพิธีการส่วนนี้แล้วนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้คราวหลังอย่าทำ
รถ หลุดออกไปจากข้านอ่า
เปิดวงไลฟ์สดครับขายบัตรวันที่ยี่สิบสามนะครับ สวัสดีแฟนๆระเบียบวาทศิลป์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คนนะครับ ขอขอบคุณตอนนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ คนแล้วนะครับ เริ่มขายบัตรวันที่ยี่สิบสามนะครับ ขอวันที่ยี่สิบสามสัก หนึ่งพัน คนนะครับทุกๆคน ขายล่วงหน้าประมาณห้าวันนะครับทีมแอดมิน การขายบัตรจะได้ standby พร้อมวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับ สวัสดีน้องเบียร์ภูวินหมอลำใจเกินร้อย สวัสดีครับ กดติดตาม อาร์ บี ออนไลน์ไลน์ไว้ยังครับทุกๆคนอยากให้กดติดตาม อาร์ บี ออนไลน์ไลน์มากๆเลยครับ
ตัวร้าย ตัวร้ายจังเลยสินะ
คริสซี่
สามสิบก็รับแล้วยายไปมาเรียก
คุณแจที่ทำเสร็จแล้วส่งผ่านเลยนะครับส่งที่ห้องพักเลยนะครับ
ที่เวียงจันทร์
พี่พี่ศิลปินท่านใดที่เสร็จแล้วส่งพานนะครับส่งพานไหว้ครูที่ห้องพักได้เลยนะครับ
ใกล้ๆกัน กับโคโลน อนุญาตนะครับ พวกเรา บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เอาเลื่อนแถวเลยครับอาจารย์เลื่อนแถวเลยครับ
เริ่มขายบัตรวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับทุกคน ขอบคุณมากๆซื้อทุกไลฟ์เลยขอบคุณครับ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
มาถึงครูป่ะนี่ พุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาเอหิจิตังปิยังมามะมานีมานะมามา มหาลูกนะ ชัยโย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 ชัยยะชัยชนะชัยยะชัยยะชัยยะชัยโยขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เทพบุตรเทวดาเทวดาฟ้าดินคุณยมดา พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางที่มาเปิดทางให้ลูกให้เต้าจงประสบแต่ความโชคดีมีชัยเหตุสิ่งใดก็ขอให้ลุล่วงผ่านพ้นไปดีได้ของได้ข้างเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในคนลุงคนหลงคนหลงคนไหลคนที่อกที่ใจคนศรัทธาลูกหลานหน้าตาผลงานการงานของลูกของเต้า ให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาบ่พอได้ใช้ได้บ่พอมีใส่มีบ่พอดีไปดีให้กินบ่ไหวใส่บ่เหลือในอนาคตและปัจจุบันเด้อ พุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาเอหิกิตังปิยังมะมะมานีมานะมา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 ลูกนะชัยโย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 ชัยยะชัยชนะชัยยะชัยยะชัยยะชัยโยขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เทพบุตรเทวดาเทวดาฟ้าดินคุณยมยาฟ้าภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเจ้าที่ทางจงมาโดนมานาประทานพรเปิดทางให้ลูกให้เต้าทั้งสอง และมา จงบันดาลประทานพรให้ลูกให้เต้าจงประสบแต่ความโชคดีไม่ใช่ เป็นสิ่งใดก็ขอให้ลุล่วงผ่านพ้นบ่ดีย่ายของย่ายป้านคนลุ่มคนหลงให้คนหลงคนไหลให้คนที่อกที่ใจในผลงานการแสดงในรูปร่างหน้าตาให้เงินไหลทองไหลทองไหลมากินบ่ไหวใส่บ่เบิดทั้งอนาคตและปัจจุบันนะ